ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะผมวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กับเกม Genshin Impact อีกแล้วนะผมก็เปิดตัวมากับพี่จงลี่ของเรานะผมจงหลี่ของเรานะครับ เป็นไงครับ <laughs> โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมจะมีคอนเทนต์อย่างหนึ่งนะผมตรงที่ว่า ผมเนี่ย ในเมื่อที่ว่าน้อง Qiqi เนี่ยเขาหลุดเรทออกมานะผม
ยังไงฮะเฮ้ย
ทองมาแล้วครับหลุดเลทแน่นอนหลุดเลท
มาแล้วมาแล้ว ยังไงเฮ้ย
เออ เออ
<laughs> เรียบร้อย
โอ้
ผมก็จะลองเอาน้อง Qiqi เนี่ยมาทำเป็น DPS ครับผม ครับ <laughs> ผมก็จะลองเอา DPS Qiqi เนี่ย เอามาลองเล่นดูนะผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะผมDPS ของ Qiqi เนี่ยที่ผมจะทำก็คือเป็น เอาเป็น DPS กายภาพแล้วกันนะผม ก็ Qiqi เนี่ยน้ำแข็งเนี่ยเนื่องจากน้ำแข็งมันตีไม่ค่อยจะ โอเคเท่าไหร่นะเพราะว่าเนื่องจาก skill cooldown มันที่ ค่อนข้างที่จะนานนะครับผม skill cooldown ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะผมก็เข้าไปในตรงส่วนของ Qiqi นะผม ซึ่ง Qiqi ตอนนี้ผมเวล70นะผมเวล 70 แล้วก็
1、2、7、
จะไม่อัพแล้วนะผม
7、2、
ก็
2、
ตอนนี้ก็มีกลุ่มดาวอยู่ C1 นะผมเนื่องจาก
よし、あ、う。
<laughs> จากตอนที่กดอายากะมานะผมและหลุดเลทนะผม นะครับผมส่วนอาวุธที่จะใช้ก็จะเอาเป็นความเสียหายกายภาพ 25เปลี่ยนแล้วกันนะผม ผมจะขอยืมเซตจากน้องเคอฉิงมาก่อนแล้วกันนะผม ขอโทษนะน้องเคอฉิงเดี๋ยวค่อยใส่คืนให้นะ <laughs> ขอยืมก่อนแล้วกันนะผม แล้วก็ artifact ก็จะยืมจากน้องเคอฉิงเช่นกันนะ
What do you want?
ผม เคอฉิงบอกกูอีกแล้วเหรอ นะผมก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่กลับคืนให้นะครับ แล้วก็น้องเคอฉิง อันนี้โมนานะผม ก็ตอนนี้ก็จะเท่ากับว่าความแรงคีเป็น151อัตราคี63แล้วนะผม ส่วนพรสวรรค์ก็ไม่ต้องไปอัพมันนะผมพรสวรรค์ นะผม แล้วเราก็จะลองเอาไปตีบอสเอาเป็นบอสซามูไรดีกว่าไหมบอสซามูไรดีกว่านะครับผม ลองไปตีกับบอสซามูไรดูแล้วกันนะครับ ดูซิว่าเวล70 Qiqi สายกายภาพกับซามูไร จะเป็นยังไง
よ。
นะผมเป้าหมายเราอยู่ข้างล่างนะครับผมเป้าหมาย
あ。
มาถึงแล้วก็ เราก็จะเปิดเกาะนะผม
剣女盤石。
諸行無常。へい。
ฮะ
ふん、はあ。よ。ふ。や、ほ。へ。へい、へい、よ、
damage ก็ได้อยู่นะครับผม
や。や。
แต่ถามว่าแนะนำไหม ไม่แนะนำอย่างยิ่งครับผม
難攻不落。
断罪の名に。
มาครับผม
よ。
ตัวซับเรายังแรงกว่าเยอะอะ
はあ。へい。
โอ้มีเกาะจงหลีนะผม หมดแล้วครับผม Energy
はあ。
Stamina นะผม เอามันดูด
は。よ、へい。はあ。
恐るるに足らいいだろう。剣女盤石。
ผมเราก็จะเรียกนกมาไว้ตรงนี้นะครับ
姿を見せよ。運命には逆らいません。戦法を開け、権限せよ。やあ。ほ、へい。はあ。
6,000 นะครับผม
へ、へい。
เรียบร้อย โดนนะผม
生成ルテン。
โอ้แต่ฮิวแรง
ふ。ふ。もっとはいよ。やあ。
เปิดเกาะก่อนแล้วกันนะครับผม
断罪のな。
เห็นหลุดเลทบน เห็นหลุดเลทกันจังเลยน้อง Qiqi เนี่ยฮะ หลุดเลทจังเลยปั้นจับปั้น
へい。
DPS
や。
ต้องจับปั้น DPS นะผม
やあ。
คิดอะไรอยู่เนี่ย
は。諸行無常。
เปิดเกาะก่อนนะครับ
難攻不落。夜の源源。
นี่เข้าไปรับ damage มาสักหน่อยนะผม
運命の今日。
จะตายแล้ว
よ、はあ。
ผมว่าในตัวทำ damage นี่ไม่ใช่ Qiqi เลยนะ
へ、へい。
ผมว่าเป็นน้องฟิชชิลกับโมนามากกว่านะผม
やあ。
เอ๊ะหรือเปล่านะ
そんな、ふ。や、へい。
岩山八九。
いけ。はあ。
เรียบร้อยนะผม และแล้วบอสซามูไรเราก็แพ้กับน้อง Qiqi ของเรานะครับผม หน้าตาน้องดูแบบเศร้าหมองมากๆเลยครับผม <laughs> ดูแบบเอากูมาทำอะไรนะครับผม โอเค แล้วคราวนี้ บอสซามูไรไปแล้วนะผมแล้วเราจะไปลองกับไอ้ชายดูแล้วกันนะผมไอ้ชาย มาแล้วผมหนูทดลองตัวต่อไป แต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่มีเกาะจงหลีช่วยเนี่ย
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
น่าจะอยู่ยากนะ แต่ว่าน้องก็มีฮิวนะ น้องก็มีฮิวอยู่นะครับ
は、はあ。
โอ้โดนไปหนึ่งนะครับผมโดนไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไรครับผม
よ、へい。はあ。やあ。
いざ天道、ここにあり。岩山八九。
どこに行く？
姿を見せよ。水中玄岩。へい。
少しは成長したようだ。
褒めてあげよう。
มาแล้วครับผม เฟส2ปลดปล่อยเนตรมานะ
うん、はあ。
4,000
ほ、へい。
無駄だ。
ふ、はあ。
いや、
再生いるて。
狂乱のごとく
まずい。
疾風怒涛。
や。
แต่ว่าฮิวแรงนะผม
ふん。
よ、へい。
会議だけじゃダメだよ。
やあ。
せい。
はあ。聞きたまえ、ここにて命ずる。
เออมาดีมาดี
うん、へ、へい。や。
すりつぶすよ。
ふ。
難攻不落。
ทำอะไรอะ
戻れ。
うん。
やあ。
無駄だ。
ふ、はあ。
会議だけじゃダメだよ。
へい。
มาครับผม
いや。
よ。やあ。
มาแล้วเสร็จคราวนี้จะใช้
よ、はあ。
อันนี้ก็ถือว่า ถามว่าเป็น DPS กายภาพโอเคไหมส่วนตัวผมว่า <laughs> อย่าหาทำดีกว่า
うん、やあ。
แต่ถ้าเวล90ก็น่าจะแรงกว่านี้นะเวล90
ほ、はあ。
อาจจะตีถึง 8,000 นะผม
やあ。や、へい。は。やあ。
อันนี้ก็เบิ้ล 8,000 ได้อยู่นะ
油断したか。
4,000 เบิ้ล2ก็เท่ากับ 8,000 นะผมได้อยู่นะ
へい。よ、やあ。
คือมันต้องติดคีย์อ่ะ
はあ。は、やあ。
ไม่ต้องเปิดตัวซับกันเลยทีเดียวนะผม
はあ。や、へい。ふ。は。
ดูซิใครบอก Qiqi ดูเลยออกมาทำอะไรไม่ค่อยได้นะผม
へい、はあ。
แน่น้องทั้งฮิวได้นะผมทั้งฮิวได้
へ。
ปั้นกายภาพก็ได้เป็นไงล่ะ
や。
ธรรมดา
へい。
ซะที่ไหนนะผม เอาแล้วเอาแล้ว ปาวานเรามาแล้ว
剣女盤石。
もっと早く。や、へい。は。ふん、や。へ、へい。ほ、や。よ。や。あ。
โอ้โดนโดนโดน
ふん、は。ふ。へい、へい。
เรียบร้อยนะผม
せっかく手に入れたのに。
เป็นไงครับธรรมดาซะที่ไหนสำหรับน้องคลีเราไม่ใช่คลีสิ ใครเนี่ย Qiqi นะผม พูดชื่อผิดอย่างนี้ระวังโดนรุนเลอีกนะผม <laughs> ไม่เอาเลยนะ และนี่ก็คือ กายภาพน้อง Qiqi นะผม damage กายภาพก็จะมีประมาณนี้นะผม โอเคนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม